แม่สีดา ควง ต่าย เปิดใจรักดูแลกันเหมือนแม่ลูกแท้ๆตื่นเต้นกลับมาเล่นหนังในรอบ สี่สิบ ปี สีดา พัวพิมลกลับมารับงานในวงการบันเทิงในรอบ สี่สิบ ปีควง อดีตแฟนสาวของลูกชายผู้ล่วงลับ ต่ายสายธารเผยความสนิททั้งคู่เหมือนเป็นแม่ลูกกันจริงๆ ตอบเหตุผลที่ต่ายต้องคอยดูแล support จิตใจแม่สีดา ยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี เล่าวีรกรรมความดื้อแม่สีดาที่ทำต่ายยอดห่วงไม่ได้ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด รักกันเหมือนแม่ลูกแท้ๆต่ายยังดูแลแม่อยู่เรื่อยๆ ต่าย ดูแลซึ่งกันและกัน ตอนนี้แม่น่าจะดูแลต่ายแทนแล้ว หัวเราะ สีดา จริงๆแล้วไม่ค่อยสนิทคบกันแบบผิวๆ หัวเราะ แม่เรียกต่ายตลอดถามยันแปรงฟันแล้วหรือยัง สีดา อำเขาเขาเพิ่งตื่นเจอกันก็อำกั้นตลอด เราอยากให้เขาได้หัวเราะชีวิตเราเหมือนไม่มีอะไรเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว แม่ดูแลอะไรต่าย สีดา ไม่ค่อยได้ดูแลหรอก เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราดูแลนางก็จะยุ่งของนางจะโทรหานางได้ก็ต่อเมื่อต้องรอให้นางโทรมาโทรไปนางจะไม่ค่อยรับสายนางจะยุ่งของนางนอกจากนางโทรมาบอกว่าแม่ทำอะไรเดี๋ยวจะรับไปกินข้าวนะ เวลาโทรกลับไปผ่านไป สองถึงสาม วันหรือโทรเลย สีดา โอ้ยนานเลยค่ะ ได้ยินว่าเวลาใครติดต่อต่ายไลน์ไปปุ๊บต้องอีกวันสองวัน ต่าย ต่ายเป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์ไม่อะไรใดๆแต่ของแม่จะส่งสวัสดีวันจันทร์ อังคารเราก็เปิดอ่านสบายใจแล้วที่เขาส่งมาแสดงว่าเขาโอเคแต่ถ้าเขาไม่ส่งเราจะตาม หัวเราะ ต่ายดูแลแม่สีดาตลอด ยี่สิบ ปีเป็นอดีตแฟนออฟแต่ทำไมดูแลไม่ทิ้งกันเลย ต่าย จริงๆแล้วเป็นเรื่องสัจจะมากกว่าที่วันนั้นบอกกับพี่ออฟไว้เหตุการณ์วันนั้นที่โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ ต่ายจะดูแลแม่เท่าที่จะดูแลได้ มันเป็นเรื่องของสัจจะที่ให้ไว้ค่ะ ทำตามคำมั่นสัญญาแต่เห็นว่าไม่ชอบให้ใครบอกว่าลืมออฟยังไม่ได้ ต่าย แม่ก็พูด หัวเราะ หลายๆคนมองว่าทำไมไม่มีแฟนสักทีก็ยังเห็นว่าเราทำบุญให้อยู่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วชวนแม่ไปทำบุญครบรอบวันเสีย ไม่ได้ทำให้ออฟคนเดียวเพื่อนคนอื่นเราก็ทำให้ ยุคนั้นต่ายก็ดังมากๆ ผลงานก็มีเยอะมาก ทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมาย มีโอกาสเจอคนดีๆเยอะมากๆแต่ก็ไม่มีแฟน สีดา เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครค่ะ ยังหาใครไม่ได้เลยขนาดยุเขานะ ผลักให้เขาไปมีแฟนแต่ไม่มีเขาเป็นเขาอย่างนี้แม่ส่งเสริมเอาไปสักทีแต่ก็ไม่มี ไม่เปิดใจ ต่าย เปิดนะคะ สีดา เปิดไม่กี่วัน หัวเราะ ต่าย แม่ก็รู้จักหมดทุกคนค่ะ แต่ส่วนมากที่เข้ามามีเมียกันหมดแล้ว หัวเราะ ชีวิตเจอแต่เรื่องผิดหวังซ้ำๆซากๆหรือเปล่าพูดถึงออฟแล้วแววตาเปลี่ยนเหมือนกลั้นน้ำตาเบาๆ ต่าย มันก็นึกถึงเนอะ แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ว่าเป็นเพราะฝังใจต่ายก็มีแฟนเหมือนกัน แต่ก็เลิกไปหมดแล้วตอนนี้โสด แม่มองยังไงคนคิดว่าต่ายยังลืมออฟไม่ได้ สีดา เราว่าเขาคงผูกพันกันมากกว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเคยสัญญาอะไรกัน มันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนแม่เองไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา เพิ่งรู้ตอนหลังว่าเขาสัญญาว่าจะดูแลแม่เอง ซึ่งเวลาเขาว่างเขาก็พาเราไปกินข้าว แม่ว่างก็ชวนเขาไปกินข้าวเขาก็จะดูแลเราเมื่อเวลาเขาว่าง ไม่ได้สัญญาว่าจะไม่ขอมีใครอีกเลย ต่าย ไม่ค่ะ ก็อยากมีนะคะ ถ้ามีคนดีๆมาจีบเปิดใจไหม ต่าย มีไหมคะแม่โปรโมทหน่อยค่ะ สีดา ถ้ามีใครชอบก็มาเอาไปสักทีนะคะ เดี๋ยวจะแถมข้าวสารให้ด้วย หัวเราะ ไม่ได้แถมให้กระสอบเดียวนะ ให้ไปทั้งโรงสีเลย ต่าย แต่แม่บอกว่าถ้าแม่มีแฟนอย่าว่ากันนะ เราบอกว่าใครมีแฟนก็ออกจากแก๊งเราไป แม่ก็บอกว่างั้นออกไม่รู้แอบมีหรือเปล่า แม่มีคนมาจีบไหม ต่าย แม่ไม่เอาไม่โกหกประชาชน สีดา ไม่มีต่ายเพอเจอนะเราเนี่ย ต่าย หัวเราะถูกใจ เห็นว่าชีวิตต่ายเหมือนแม่ ต่าย บางทีเหมือนเห็นกระจกคล้ายๆกันอีกมุมที่แกร่งเหมือนกัน มันเหมือนกระจกค่ะอยู่ตัวคนเดียว มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกปล่อยมือกันไม่ได้ ต่าย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มองตากันก็เข้าใจ วันที่มีโอกาสเจอกันไปกินข้าวเดินเล่นพูดคุยกันแต่วันไม่ได้เจอกันต่างคนต่างกลับไปอยู่ในห้องของตัวเอง ความรู้สึกเป็นยังไงอย่างแม่อายุเจ็ดสิบแล้วหลายคนห่วงแม่ สีดา จริงๆแล้วการมีชีวิตอยู่คนเดียวก็ดีนะมันชินแล้วไงคะอยู่คนเดียวมา ยี่สิบ ปีต้นๆส่วนตัวแม่ก็มีความรู้สึกชินเริ่มชินเริ่มไม่ต้องมีใครก็ได้หรือเปล่าเราก็สู้มาได้ด้วยตัวเองตลอดเวลาต่ายก็ยังเป็นห่วงเป็นใย ลูกสาวก็ยังเจอจุนอะไรต่ออะไรเราก็รู้สึกว่าเริ่มชินแล้วนะสบายดีอยู่ตัวคนเดียวแต่อาจเหงาหน่อยดึกๆชอบนั่งคนเดียวอยู่หน้าระเบียงตีสองตีสามนั่งคุยกับกำแพง ต่ายถ้าอยู่ได้ก็ห้ามมีแฟนนะ สีดาไม่มีก็เพราะเธอนี่แหละไม่มีใครเข้ามาหัวเราะ จัดการความเหงายังไง สีดาด้วยความที่ชินก็หาทำโน่นนี่ไปเรื่อยๆในห้องเราถามว่าเหงาไหมก็เหงานะ เวลาแม่เหงาแม่จะนั่งร้องไห้แล้วเรียกหาออฟคุยคนเดียว สีดาแม่ไม่ได้เป็นประสาทแบบนั้นนะลูกนะส่วนใหญ่แม่พูดเรียกในใจเฉยๆไม่ได้ตะโกนเรียกหาออฟเดี๋ยวใครไม่รู้จะส่งแม่เข้ารบศรีธัญญาหัวเราะจะไม่มาแบบนี้เพียงแต่เรานึกถึงเขาในใจเรา เป็นเรื่องปกติแม่ลูกเราเบ่งเขาออกมาวันหนึ่งไม่มีเขาเราก็นั่งนึกออฟอยู่ที่ไหนนะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทั้งคุณยายก็เรียกหมดนึกถึงลูกสาวด้วยเรายังมีลูกสาวอีกคนนึง ทุกวันนี้ยังคิดว่าเขาอยู่ใกล้ๆไหม สีดาคิดค่ะใครจะว่าแม่มโนแม่ไม่สนใจนะแม่คิดถ้าเป็นคนอื่นก็คิดถ้าเป็นลูกเขาถ้าบอกว่าไม่คิดก็ไม่เชื่อหรอก ต่ายเหมือนต่ายสูญเสียแม่ไปแล้วก็คิดเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปไหนแค่ย้ายมาอยู่ในความทรงจำ สีดาเราเป็นแม่อีกอย่างเราอยู่คนเดียวความรู้สึกนึกคิดของเราก็ยังคิดตลอดเวลาอยู่แล้วว่าลูกอยู่ใกล้ๆเราบางทีนั่งหน้าระเบียงคนเดียวออฟอยู่ไหนลูกบางทีก็อยากไปอยู่กับหนูนะแต่อย่าเพิ่งดีกว่าหัวเราะ ต่ายอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนจะรีบไปไหน แม่มีปัญหาก็ไม่ค่อยเอาปัญหามาปรึกษาต่าย สีดาเราไม่อยากรบกวนใครเรารู้สึกว่าปัญหาที่มีเดี๋ยวก็คลายได้เราแก้ได้เขาบอกว่าทำไมไม่บอกก็ไม่รู้บอกทำไมเราก็ต้องมีความเกรงใจคนบ้างอย่าเอาปัญหาเราไปให้เขารับรู้หรือห่วงมากมายเลย ไม่ได้มีปัญหามากมายหรอกบางทีเหงาแค่นั้นเองโทรไปเขาก็ไม่ค่อยรับหรอกต้องรอเขาโทรมา ต่ายต่ายไม่ชอบไปไหนแต่แม่อเลิศเที่ยวเก่งหนีเที่ยว ต่ายมีอะไรก็ไม่บอกแม่ สีดาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่บอกเรารู้จากคนอื่นรอบข้างหมด ต่ายคำตอบเหมือนกันไม่อยากให้ไม่สบายใจเขาก็ถามตลอดทำไมห้องปิดไฟเปิดไฟ สีดา ก่อนเข้าสถานที่ที่เราพักเราจะผ่านของเขาก่อนเรานั่งในรถแท็กซี่ก็มองทั้งเข้าทั้งออกมองห้องเขาเปิดไฟหรือเปล่าไปไหนหลายวันแล้วไม่เห็นเปิดไฟโทรไปก็ไม่รับสาย แต่นางก็เป็นแบบนี้เราเข้าใจนางมีโลกส่วนตัวเขาบอกว่าอยู่อยู่อะไรทำไมห้องปิดไฟตลอด ต่าย จะให้เปิดไฟตลอดกลางคืนก็ต้องปิดไฟแม่หัวเราะแล้วถามว่าทำไมประตูปิดหนูปิดระเบียงค่ะ สีดา บางทีเราไม่รู้นางไปไหนทำไมหลายวันแล้วกลางคืนนางไม่เปิดไฟเลยหรือยังไงเราห่วงไงโทรไปก็ไม่รับสายบางทีก็หงุดหงิดนะแต่ไม่อยากโทรไปต่อว่าเขาหรอก ต่ายรู้สึกยังไงแม่ห่วงเรา ต่าย ยิ่งเกรงใจยิ่งไม่อยากให้รู้เท่าไหร่กลัวแม่ไม่สบายใจ คำพูดแม่ที่ทำให้ต่ายน้ำตาซึมตอนต่ายเจอแม่จำถึงทุกวันนี้ ต่าย ตอนนั้นแม่โกนหัวบวชก็รับแม่ไปทานข้าวตอนทานข้าวแม่จะบอกว่าเนี่ยแม่ไม่ได้ทานเนื้อไก่หรือหมูมานานแล้วกินแต่ไข่จนน่าจะเป็นไข่หมดแล้ว สีดา เคยเล่าให้น้องหนิงฟังว่ากินไข่จนจะขันได้ วันนี้ทุกอย่างดีขึ้น สีดา ดีขึ้นบ้างค่ะ ต้องขอบคุณเบื้องบนอาจด้วยคนเราเนอะไม่รู้วิบากกรรม อาจจะถึงเวลาที่เขาพิสูจน์อะไรเราหลายๆอย่างถูกพิสูจน์หนักมากนะ เป็นบททดสอบที่หนักมากสำหรับชีวิตเรา ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ อย่างที่เคยคุยกับน้องหนิงจากที่ได้กินไข่จนบอกว่าจะขันได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้กินไก่กินหมูได้บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นถึงขนาดอู้ฟู่ แต่ก็ดีขึ้น เวลานัดจริงจังไม่เคยตรงนัดสักที สีดา นัดไม่ได้ไป แต่ถ้าว่างชนกันเมื่อไหร่ชวนเมื่อไหร่ก็จะได้ไป ที่ไหนเขาพาไปเปิดหูเปิดตาแล้วตื่นเต้น สีดา ชอบทุกที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งไม่ชอบไม่ว้าวด้วยเป็นบาร์โฮสต่ายพาแม่เข้าไป ต่าย แม่ไปก่อน สีดา บ้าเหรอแม่จะรู้จักได้ไงครั้งแรกลูกพาแม่ไปแม่ไม่เคยรู้จักพวกนี้ ต่าย ไม่ใช่ทีมงานหนูพาไปก่อน สีดา เหรอไม่รู้แม่ไม่ชอบ ต่าย ต้องอธิบายก่อนคือน้องทีมงานเจ้าของเราสนิทกันไปที่นั่นไม่ได้ไปแอลผู้ชายนะคะ ไปบาร์โฮสสั่งกินส้มตำ หัวเราะ นั่งฟังเพลงทีมงานเขาไปก่อนวันนั้นวันแม่ สองถึงสาม ปีติดโควิดก็บอกทีมงานว่าพาแม่ไปทานข้าวที่ไหนก็ได้ เราก็รออยู่ที่ห้องพอถามว่าเขาพาแม่ไปไหนมาเขาบอกพาไปบาร์โฮสมา หัวเราะ จริงๆตรงนี้ที่เราไปคือมันส่วนตัวเรารู้จักด้วยเราไม่ได้ไปแบบนั้นเราไปกินข้าวฟังเพลงมากกว่า สีดา ด้วยวัยเราลูกไปไหนเราก็ต้องไป ต่าย ครั้งที่สองถึงไปด้วยกัน สีดา ก็ปฏิเสธไม่ได้ลูกพาไป ไม่กระชุ่มกระชวย สีดา ไม่ชอบเลย ไม่ตื่นเต้นกับบรรยากาศเหรอ สีดา หนวกหูไม่ชอบเข้าไปคนก็ยกมือไหว้เหมือนศาลพระภูมิ ต่าย หัวเราะ ไหว้ตลอดค่ะ สีดา สถานที่แบบนี้เอาจริงๆแม่ไม่ชอบอยู่แล้วมันไม่สนุกหรืออาจเป็นเพราะเราอายุเยอะแล้วเนอะมันก็ไม่ได้เร้าใจอะไรเลย มองเป็นเรื่องขำๆคนยกมือไหว้แม่เขาก็ต้องดูแลชวนคุย ต่าย ส่วนมากเราไปกับทีมงานเราคุยกับแต่พวกเรากับน้องๆซะส่วนใหญ่ สีดา แม่ไม่คุยกับใคร หัวเราะ ต่าย จากนั้นก็สลับไปที่ของแม่บ้าง สีดา ถ้าว่างเพื่อนก็อยากให้ออกไปรีแลกซ์ก็ไปที่ร้องเพลงเต้นได้คาราโอเกะนั่งกันสบายสบายอารมณ์ดี ถามว่าชอบร้องเพลงไหมไม่ได้ชอบ แต่เขาไปสนุกกันเราก็ร้องไป ต่าย ร้องสากลและเต้นด้วย พาไปถนนข้าวสารด้วยยังไง ต่าย ทีมงานเอาคลิปมาจากไหนเก่งมากเลยนะ สีดา เขาอีกเหมือนกันแม่ก็ไม่ชอบอีก ต่าย ต้องบอกว่าวันนั้นจะทำช่องของตัวเอง ก็คุยกับแม่ว่ามาทำช่องด้วยกันเป็นสองมุมมองของสองเจนว่าเรารู้สึกแบบนี้แม่เป็นแบบไหนยุคก่อนเป็นยังไง ที่พาแม่ไปแม่ไม่ชอบสักที่ค่ะ หัวเราะ สีดา เขาชวนไปเราก็ต้องไปเนอะจะไปงอแงก็ไม่ได้ ต่าย ที่ไปก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงานมากกว่าไปทำคอนเทนต์กัน ไปจริงแล้วคุยกันรู้เรื่องไหม สีดา ไม่ค่อยรู้เรื่องเสียงมันดังไม่ค่อยคุยเน้นกิน แม่อายุเจ็ดสิบแข็งแรงมากโควิดก็ไม่เป็นเลย ต่าย แม่เป็นโคโยตี้ชอบเต้น หัวเราะ รองเท้าแม่สูงเดินได้ สีดา แม่เดินแบบนี้จริงๆใส่ส้นสูงก็เดินได้ แม่เต้นสักเพลง สีดา ไม่เอา หัวเราะ แม่ถึงขั้นกราบกรานขอร้องให้ต่ายไปตรวจสุขภาพ สีดา ไม่แข็งแรงเลยเป็นมากกว่าแม่อีก ต่าย โควิดรอบสองแล้วค่ะ เกือบเดือนแล้วเป็นลองโควิดด้วยก็เหนื่อยอยู่คนเดียวแต่มีตรวจสุขภาพค่ะ คนไม่ตรวจเลยคือแม่ค่ะ สีดา แม่เป็นคนแข็งแรงจริงๆ โควิดโควัดไม่เคยเป็นสักครั้งเดียว คนอื่นเขาเป็นกันหมดทั่วหน้ามีปีไหนไม่รู้รุ่นน้องเลี้ยงวันเกิดให้แม่ไปกันประมาณ ยี่สิบ คนเราคนเดียวที่ไม่เป็นเขาเป็นกันหมดทุกคน แม่ขอร้องให้ต่ายตรวจสุขภาพ แต่ต่ายก็ห่วงสุขภาพแม่ ต่าย แม่ปากแข็งแม่มีความดันด้วยช่วงไม่ได้เจอกันเจอทีไรก็จะพูดว่าแม่ผอมลงอีกแล้วนะไม่สบายหรือเปล่าบางทีเขาป่วยแล้วไม่บอกบางทีก็ถามว่ายาหมดหรือยังก็สังเกตบางทีเงียบๆไม่ได้เจอกันผอมลงก็จะถามแล้ว สีดา ตอนนี้อ้วนแล้วที่แม่ไม่ยอมไปตรวจไม่ใช่อะไรหรอกแม่รู้สึกว่าแม่แข็งแรงถ้าไปตรวจขึ้นมาแล้วหมอบอกว่าเป็นอะไรแม่จะรู้สึกแย่ ต่ายเคยคิดอำลาวงการไปอยู่เชียงใหม่ ต่ายมีบ้านอยู่เชียงใหม่พอแม่เสียก็ไม่ได้กลับไปบ้านเลยก็อยากกลับไปพักบ้างช่วงนี้รุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ต้องไป ชวนแม่สีดาไปด้วยแต่แม่ไม่ยอมไป ต่ายไม่ได้ตอนนี้คิวแน่นมากเขาอาจไม่ชินเข้าใจค่ะแต่ก็รอนะแม่นะ ทำไมไม่ไป สีดาก็ชอบอยู่นะเชียงใหม่แต่เราจะไปเป็นภาระเขาทำไมเรายังอยู่เพื่อทำโน่นนี่นั่นได้ถ้าไปก็เป็นภาระลูกเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ได้รู้จักใครไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรตรงนี้ยังมีเพื่อนฝูงพี่น้อง จะลาวงการจริงไหม ต่ายเคยคิดค่ะแต่ถ้ายังมีงานจ้างอยู่ก็จ้างได้นะคะจริงๆไม่เคยเล่นละครคู่แม่เลยนะจ้างได้นะคะ แม่สีดาจะกลับมาทวงบัลลังก์ที่สมศักดิ์ศรีในรอบ สี่สิบ ปี สีดา วิมานหนามวันนี้วันแรกที่ออกฉาย ตื่นเต้นและดีใจเราเล่นด้วยนะ สี่สิบ ปีที่ไม่ได้เล่นหนังใหญ่เมื่อก่อนเรามาจากหนังใหญ่แล้วมาลงละครเหมือนกลับบ้านเกิดบทจริงๆก็เล่นเป็นตัวเราซะเยอะ เราก็จิกสูบบุหรี่นิ่งๆมองด้วยสายตาถามว่าคิดนานไหมก็คิดอยู่ว่าทำไมเขาถึงเลือกเราตอนแรกเขาให้ไปแคสก่อนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วทำไมต้องไปแคสด้วยสมัยนี้ต้องแคสก็รู้สึกว่าถ้าเราแคสแล้วไม่ได้เราหน้าแตกนะ ปรากฏว่าได้เพราะทางน้องบอสและบริษัท จี ดี เอช เลือกแม่เข้าไปเล่นตรงนั้นเราก็ไม่ได้เล่นหนังมานานมากเราก็รู้สึกถ้าเราไปแคสแล้วไม่ผ่านเราหน้าแตกแน่ๆเลย กังวลใจ สีดา มากค่ะพอเสร็จก็บอกว่าโอเคเลยเขาอาจโอเคตั้งแต่แรกแล้ว ในเรื่องสนิทกับอิงฟ้ามากๆทั้งที่เล่นจิกกัดกัน สีดา น้องอิงฟ้าด้วยตัวเขาเป็นเด็กน่ารักโดย nature เขาอยู่แล้ว เขาดูแลเราเมตตาเราถ่ายเสร็จก็ชวนไปกินข้าวทุกวัน ทุกคืนน้องเป็นคนกินเก่งมากลูกชวนไปเราก็ไป ชวนคนดูไปดูภาพยนตร์ สีดา วิมานหนามฉายวันนี้วันแรกอยากชวนทุกท่านไปดูกันอย่ารอสปอยพุ่งไปเลยหนังดีมากเลย